แล้วก็ยาวยาวเหยียดเลยเห็นไหมให้อ่านไหม <laughs> ขอบคุณเพจเจ๊มอยวีพัทนะครับไอซีมีความหมายที่ถูกนะครับมามุงดูแล้วไม่จบง่าย เรื่องคือมีสาวรายหนึ่งได้เข้ามาคอมเมนต์ในลักษณะเชิงเสียหาย เริ่มปัญหาของแม่ชัยชนกชิดชอบรัฐมนตรีกระทรวงดิจิทัลต่อมานางต่ายแม่ชัยชนกได้นำข้อมูลทะเบียนราษฎร์ของคู่กรณีมาแขวนในเฟซบุ๊กส่วนตัวจนชาวเน็ตตั้งคำถามทำแบบนี้ได้ด้วยหรือ เอาข้อมูลมายังไงใครมีอำนาจสืบค้นข้อมูลตำรวจส่งให้ได้หรือผิด พี ดี พี เอ หรือเปล่านะครับชัยชนกยืนยันแม่ไม่ผิด พี ดี พี เอ หลังประเด็น <laughs> ไม่รู้นะนะหลังมีประเด็นชัยชนกได้ออกมายืนยันแม่โพสต์ข้อมูลคู่กรณีไม่ผิด พี ดี พี เอ ชี้ได้ข้อมูลมาจากการแจ้งความเนื่องจากข้อมูลเป็นข้อมูลที่ผู้โพสต์ควรจะได้มาเพราะมีการมอบอำนาจให้ไปแจ้งความดำเนินคดีที่สภ.นางรองผมนายชัยชนกยอมรับว่าเพิ่งรับทราบเรื่องและได้สอบถามแม่แล้วเรื่องแบบนี้ถึงจะรักมากและเป็นแม่ถ้าใจไม่แข็งพอจะไม่สามารถปราบสแกมเมอร์ได้อย่างแน่นอนทุกอย่างต้องดำเนินภายใต้กฎหมายและครอบครัวต้องรับผิดชอบร่วมกันหากเกิดผลกระทบสาเหตุหลักมาจากความเสียใจที่ครอบครัวถูกกล่าวหาเกี่ยวข้องกับคาสิโนกัมพูชาทั้งที่นายเนวินชิดชอบได้ช่วยเรื่องศูนย์อพยพเสี่ยงชีวิตเปิดโปงสแกมเมอร์แต่ยืนยันว่าถึงอย่างไรก็ต้องเคารพกฎหมายคุ้มพงเครือข่ายขอนแก่นใสสะอาดแจ้งความนะครับในวันจันทร์ที่สิบห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สองพันยี่สิบห้าเวลา สิบห้านาฬิกาที่สภ.เมืองขอนแก่น <laughs> ในวันจันทร์ที่สิบห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สองพันยี่สิบห้าผมนะครับเวลา สิบห้านาฬิกาที่สภ.เมืองขอนแก่นคุ้มพงภูมิภูมิภูมิภูเขียวผู้ประสานงานเครือข่ายขอนแก่นใสสะอาดพร้อมด้วยนายวิระศักดิ์สายทองแกนนำเครือข่ายขอนแก่นใสสะอาดเข้าแจ้งความพนักงานสอบสวนสภ.ขอนแก่นเพื่อเอาผิดชัยชนกชิดชอบรัฐมนตรีกระทรวงดิจิทัลและเศรษฐกิจฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่นายคุ้มพงษ์กล่าวหาท่าทีของนายชัยชนกไม่น่าชอบด้วยกฎหมายในฐานะเป็นพนักงานตำแหน่งรัฐมนตรีที่รับผิดชอบเกี่ยวกับกฎหมายก็ต้องทำมากกว่าการออกมาแถลงด้วยคำพูดปากเปล่านะครับโอ้โหโอ้ยจึงขอเรียกร้องชัยชนกและเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายโดยเคร่งครัดไม่เลือกปฏิบัติและควรต้องทำเป็นตัวอย่างให้ประชาชนและต้องทำเป็นตัวอย่างให้ประชาชนเห็นและมั่นใจในการบังคับใช้กฎหมายอย่างเสมอภาคและเท่าเทียมหากนายชัยชนก <coughs> ฟัง เอฟ ซี หากนายชัยชนกชิดชอบ <coughs> ฟัง เอฟ ซี หากนายชัยชนกชิดชอบยังเพิกเฉยไม่ดำเนินการใด ย่อมถือว่าเป็นเจ้าพนักงานเจตนาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เอื้อประโยชน์ ให้กับมารดาของตนเองอย่างชัดเจน เครือข่ายของเครือข่ายขอนแก่นใสสะอาดจำเป็นต้องรักษาไว้ซึ่งหลักนิติธรรมด้วยการแจ้งความดำเนินคดีกับนายชนก นางกรุณา และเจ้าหน้าที่ <coughs> ยากปะเครือข่ายขอนแก่นใสสะอาดจำเป็นต้องรักษาไว้ซึ่งหลักนิติธรรมด้วยด้วยการ <coughs> เครือข่ายขอนแก่นใสสะอาดจำเป็นต้องรักษาไว้ซึ่งหลักนิติธรรม ด้วยการแจ้งความดำเนินคดีกับนายชนก นางกรุณา และเจ้าพนักงานที่เกี่ยวข้องกับการอนุมัติ อนุญาตมอบให้นางกรุณาซึ่งทะเบียนราษฎร์บุคคลโดยที่เจ้าของทะเบียนบ้านไม่ยินยอมเพื่อนำเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมาย ทั้งหมดต่อไป พี ดี พี เอ ยังไงมันก็ผิดไหมอ่ะ แล้วมาแขวนแบบโจงครึ่มลองเป็นคนอื่นโดนไปนานแล้ว ละงงที่มาบอกไม่ผิดนี่นะ <laughs> โอ้ยเรื่องเนาะดูดิภาพ